มาเนื้อเสือมาคือเก่าครับมื้อนี้ อู้ตับ มา ครับนี่สดไปก่อนครับ อู้ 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 เดือดต้มไปแล้วครับ โอ้ โอ้ ตับมานำครับ โอ้เจียวข้นๆ ฉ่ำๆนะครับพี่น้อง มา ตุยได้ป่ะเนี่ย อืม เกือบหยาบครับพี่น้อง ถ้าย่างสุกก็นี่หยาบ เนื้อเสือนะครับ อืม กินดิบครับ อันนี้เป็นเสือดิบนะครับ มันสิต่างกัน อืม ถ้าตัวนี้ ก็สิหยาบจังไง ย่าง ตับหวาน เสือเสือ จุ่มลงไปครับ โอ้ขนาดกันไง ตับลงไป มา สดครับพี่น้อง เสือร้องไห้ นี่ อ๋อตัวนี้ครับ สุกนำดิบนำครับวันนี้ คุณนะอ๋อ พี่น้อง โอ้โห โอ้ยคุณนะ โอ้คุณนะ มีเดียมนะครับ เจ้าเพียผมคม ขอเสือดิบจะคำกันนะ สดเลยครับ สุดยอดครับ อันนี้สุก แซ่บคนละแนวครับพี่น้อง ย่างก็แซ่บ ดิบก็แซ่บอีกแบบ